นะ
สวัสดีครับผม น้ำพุครับผม
ค่าย
ใช้สองค่ายครับอาจารย์กอบกับดาบพิษครับผม
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
อ่าตอนนี้มาเก็บตัวอยู่ที่นี่แล้วแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
มีอย่างสิงห์อย่างเพชรมงคลอย่างธีรพงษ์อย่างเงี้ยครับ
อืมก็เพื่อพี่ๆนะใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ปุ๊
น่าจะย่างยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับผม
วันนี้ปุ๊ต้องมาเจอกับเพชรเมืองกันเคยต่อยเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยต่อยหมัดครับผม
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรเมืองกันนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องรอดูครับผม
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
กับ
ทับหน้าเป็นไงวันนั้น
น้องทับหน้า แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่วันนี้ต่อยร้อยหกเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ มาเกินหนึ่งปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์ดีครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาชนะกับค่ายนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามโลสี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หนึ่งร้อยครั้งครับผม
คนจังหวัด
คนอยู่ศรีสะเกษครับผม
อ้าวฝากเชิญช่วยแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม ครับ
โอเค